แล้วจะทำยังไงให้เรามีโชคเรื่อยๆไม่ขาดนะครับ
โอ้ก็มันให้ทานนะ
ครับ
ไปไหนก็ให้ทานถ้าเห็นแล้วไม่ทานไม่ได้นะ ถือถ้าเรามีอยู่เนี่ยต้องทานนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ทานเยอะขนาดนั้นนะ
อืม
หมายถึงว่าพูดถึงเราเดินทางไปไหนเห็นพระท่านบิณฑบาตเราก็จอดรถก็ใส่บาตร
คือ คือไม่ลังเลที่จะให้แต่ก็ให้
ใช่ เราไม่ได้ตั้งใจจะไป
ตามประมาณครับ
ใส่บาตรแต่ว่าเราเห็นทาน
อืม ครับ
เราเดินทางไปไหนเห็นเขากำลังสร้างพระอยู่เราก็ไปหยอดตู้ ขอในสงฆ์ขอให้รวยอะไรประมาณนี้แหละ
อ่าครับ
อ้าวทานไง
ครับ
ทานก็คือทานนะ
คือไม่ต้องเลือกในทาน
นี่คือ เวลาได้โชคก็ได้โชคแบบ ฟุกๆอ่ะ
อ๋อ
จับพอดีเลย
ครับ
มองปั๊บนี่มีความรู้สึก กรรมเนี่ยโตกรรมเนี่ย
ครับ
ทั้งดีและไม่ดีเนี่ย มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงเราไม่ได้พิจารณาเอง ผัวเมียด่ากันมาทางไหน ด่าปั๊บมาปุ๊บเลย เออ ที่บันทึกไว้นะ มาทางไหนอะ มาทางตาหูจมูกลิ้นกายมาจากเสียง เข้าไปที่ใจ ตัวใจเป็นตัวบันทึกจิตเป็นตัวบันทึกมันก็ออกมาวับเลยนะ กรรมดีไม่ดีเหมือนกันนะ มันส่งมาทางตา
มาแบบเดียวกัน
เข้าไปที่ใจ
ครับ
เออแล้วก็ส่งเข้าส่งออก <laughs> เฮ้ยสนุกนะทุ
ครับ
ถ้าฝึกกรรมฐานจริงนะ
อืม
เพลินด้วย พิจารณาไปสวดไป พิจารณาเรื่องของกรรมพิจารณาของเรื่องนรกสวรรค์มันเป็นยังไงเนี่ย ใช่ไหมเออเราไม่เห็นหรอกนรกคือที่เห็นนี่นะเอ๊ะคนทำไมถึงทุกข์มันทุกข์เพราะเหตุอะไร ใช่ไหมทำไมมันต้องทำอย่างนี้อย่างงู้นน่ะนั่นคือนรกในที่เราเห็นนี่แหละ
โอ้ในปัจจุบันเลยนะครับ
เออไอ้สุขเอ๊ะทำไมมันเป็นกูมีความสุขงู้นอย่างนี้มันก็จะมีความรู้สึกอะ
ครับ อืม
ธรรมะ มันมาจากรูปที่เห็น
ครับ
รูปที่เห็นคือตา ใช่ไหมอืม ถ้าที่เห็นที่ใจคือนามธรรม
ครับ
เห็นตาแล้วมันต้องเห็นใจไปเรื่อยๆแหละ
เห็นใจ
พิจารณาทางตาแล้วก็พิจารณาทางใจ
ครับ
มันเกิดจากการเราทำฐานนี่แหละ
อืม
ฐานที่ห่างจากความรู้สึกทางโลกเนี่ย
ครับ
แก่มาแก่มาเรื่อยๆมันประกอบพัฒนาไปเรื่อยๆแล้ว
ก็เป็นประโยชน์มากขึ้น
ใช่ มันก็เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย มันไม่เห็นยากตรงไหนฮะ มันยากตรงที่เราติดโทรศัพท์หรือติดวัตถุ
อ่า อันนี้เขาบอกว่าเขานั่งรอลูก ซ้อมฟุตบอลอยู่นะครับ และคือสนามฟุตบอลเนี่ยครับ อยู่ข้างหลังโรงพยาบาล ทีนี้เขาก็เลยระหว่างรอก็เลยสวดมนต์ แล้วก็แผ่ไปที่โรงพยาบาล แบบนี้วิญญาณที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะได้หรือเปล่านะครับ
ได้ดิ นี่คือฉลาดแล้วล่ะ ดีกว่าไปดูลูก
เฉยๆ
อ้าว
ครับ
ก็ใช้ผีให้ดูไง
อ๋อ
สวดมนต์ไปแผ่ไปแถวนั้นนะดูลูกฉันด้วยนะในอนาคตถ้าฉันไม่มา
ครับ อืม
เออ เราใช้ผีได้เอาบุญไป
ครับ
เราก็สวดมนต์ให้เขาไง
อ๋อ แล้วอย่างเขาบอกอย่างตอนนี้เวลาที่สวดมนต์นะครับหลวงตา มันก็มักจะได้ยินเหมือนเสียงจะว่าเสียงของโลกวิญญาณเสียงของผีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเสียงคนคุยกันนะครับ เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมระหว่างที่เขาสวดมนต์ทำไมวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่สวดกับเขาทำไมถึงคุยกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวดนะ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ขึ้นไว้ที่เขา
อืม
แต่เขาเขาคุยน่ะมันเป็นการโทรจิต
ครับ
วิญญาณมันโทรจิตเนี่ยมันไม่มีธาตุนะฮะ
ครับ
โดยการนึก เข้าใจไหมตุ นึก เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในโลกวิญญาณเนี่ย เขาสามารถจะคุยกันได้อยู่นะ เราก็ได้ฟังเสียงเขาอะ
ครับ เพราะอย่างเวลาที่เราหยุดสวดเสียงนั้นก็หายไปนะครับ
ถูก
<laughs> อืม อาอาการจิตพักกับจิตเข้าภวังค์เนี่ยครับหลวงตามันเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
คล้ายๆกัน จิตเข้าภวังค์คือจิต ตกหลุมอากาศเหมือนนั่งเครื่องบินนั่นนะเหมือนนั่งรถวืบลงอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ถ้าจิตพักมันจะนิ่ง
อืม
เหมือนกับตู้สวดนานๆเข้าบางวันมันไม่รู้หายไปไหน
ครับ
นั่นคือจิตพักละ แต่มันแป๊บเดียว
ครับ
ถ้าอยู่สักวันหนึ่งล่ะ
โอ้
พักสักวันล่ะ เป็นยังไง โหไม่เปลืองข้าวเลยจุ
ครับ
ธาตุ ธาตุมันเผาผลาญกี่เปอร์เซ็นต์รู้ป่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์งั้นจากร้อยเหลือยี่สิบอะ
ครับ เหมือนใช้ธาตุขันธ์น้อย
ลมหายใจนี่เกือบจะไม่มีด้วย
ครับ
แต่ยังอยู่ยังไม่ไปไหน <laughs> คือมันพักอะ
ครับ
มันพักร่างกายมันก็ทำงานน้อย อย่างเราเนี่ยพอโกรธเนี่ยหนักไหม
ธาตุไฟขึ้นเลยครับ
โอ้โห หน้าก็แดงอะไรไปหมดอะไรไปทั้งธาตุทั้งสี่อ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราเบาล่ะเบาสักหน่อยนะ
อืม ธาตุก็ปกติ
นะปกติมันก็ปกติไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
คืนปกติพอได้รับเสียงเนี่ย มันก็ มันก็ฟอกเสียงได้อ่ะ
ครับ
จิตมันเป็นตัวรู้เนี่ยเราฝึกให้มันรู้นะ มันหลบได้ด้วย เนี่ยว่าใครเอ้ยกูไปนี่โดนด่าแน่นอนนะ <laughs> โดนมันก็หลบ
ครับ
มันหลบไปก่อนไม่ได้ยิน
เหมือนว่าร่างกายเราคือธาตุทั้งสี่ใช่ไหมครับ
ถูก จิตเป็นตัวควบคุม
ดินน้ำไฟลม
มันปฏิสนธิคือเกิดพร้อมกัน
ครับ
ระหว่างเราเนี่ยวิญญาณ วิญญาณคือจากไหนก็ได้จากข้างบนข้างล่างหรือจากมนุษย์
ครับ
เข้าไปในร่างของพ่อกับแม่เรา
อืม
เข้าไปตรงนั้น ไปปะกันพอดี
ครับ
ระหว่างอยู่ในท้องเนี่ย มีกรรม ระหว่างแม่กับเราอยู่นะ
สายใยกรรมต่อกันแล้ว
สายใยกันนะ
ครับ
แม่เมาเนี่ยเราก็เมาด้วยนะฮะ ของแม่ไปมีท้องลองกินเหล้านะ
ครับ
ลูกมันก็จะดิ้นในท้องนะ <laughs> เพราะมันเมา <laughs> ด้วยกันเนี่ยมันเป็นสายใย <coughs> พอพอออกแล้วมันก็จบแล้ว เป็นความผูกพันทางความรู้สึกละ
ครับ
เป็นสายใยกรรมที่เคยทำคล้ายๆกัน นั่นเรียกว่า เข้าใจเรื่องของกรรม เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดนั่นคือฐาน เรียกว่ากรรมฐานของพุทธศาสนา เข้าใจจิตวิญญาณ พุทธศาสนาไม่ใช่เรียน
ครับ
ไม่เรียน พระเจ้าท่านเรียนที่ไหน
อืม
ไม่ได้เรียน สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว
ครับ
ทำจิตให้รับรู้อย่างเดียวเลย รู้ตัวเองเนี่ยมันจะรู้ใครนะ นะรู้ตัวเองได้ก็รู้คนอื่นได้แหละ
ฉะนั้นคนที่จะมาเกิดด้วยกันหรือเกิดมาแล้วมาเจอกันทุกคนต้องมีกรรมต่อกันไม่มากก็น้อยอย่างเงี้ยครับ
มีสายใยแห่งกรรม คล้ายๆกัน
ครับ
เวลาทุกไปไหนไม่เห็นนะมีความรู้สึกเอ้ย ตรงนี้มีคนมา
อืม
ด่ากันมีคนมาฆ่ากันหมัดๆเนี่ย
ครับ
กรรมกรรมมนุษย์เนี่ย ทิ้งไว้ที่ไหนยังอยู่นะทุก อย่างตู้นั่งอยู่อยู่นะทิ้งไว้เนี่ย ถามปัญหาปัญหลวงตาก็มีอยู่นะ
ครับ
ใครอาจจะรู้หรอ พื้นดิน พื้นดินกับพระ
ครับ
อาจรูปไว้ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ <laughs> ถ้าเข้าใจจริงๆเนี่ยโอ้โหมันไม่อยู่ อารมณ์ทางโลกจะไม่ครบเลย
อืม
อยู่กับ พุทธมนต์อย่างเดียวเลย
ครับ โอ้ถ้าเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเราแทบจะไม่กล้าทำความไม่ดีไว้ตรงไหนเลยครับ
เราก็ไม่กล้าแต่ก็ทำนิดๆหน่อยๆที่มัน ไม่ได้มากมายอะไรไม่ทำกรรมไม่ดีมันไม่มีหรอกในโลกเนี่ย
ครับ ไม่ดี อ
ใช่ไหมืมีมั่งละ
มครับ
เพราะเราอาจจะเผลอไป ฆ่าสัตว์ฆ่าโน่นนี่นั่นนะมีอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าครับ แต่พยายามทำความดีให้มันมากกว่า
ใช่